มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม เช็ค SMS ตรวจสิทธิ์ฉีดวัคซีนค่ะ สำนักงานประกันสังคมเตรียมส่ง SMS นัดหมาย ให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มที่ สอง โดยเร็วที่สุด ผู้ประกันตน ม สามสิบสาม ไม่ได้รับ SMS แจ้งนัดหมายสามารถตรวจสอบวันนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มที่ สอง ได้ ที่หน้าเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อีฟอร์ม อันเดอร์สกอร์ นิวส์ อีกช่องทางหนึ่งด้วยค่ะ หรือว่าหากไม่พบข้อมูลขอให้รีบแจ้งนายจ้างหรือว่า เอช อาร์ บริษัทด่วน หรือหากมีข้อสงสัยติดต่อสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทั้งนี้การฉีดวัคซีนโควิดของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เข็มที่ สอง ในครั้งนี้นะคะ จะเริ่มฉีดในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ สำหรับผู้ที่ฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ หก ถึง สิบเอ็ด มิถุนายน และมีผู้ฉีดซิโนแวคเข็มที่ หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา สำหรับผู้ประกันตนที่ฉีดหลังจากวันดังกล่าว สปส.กำลังดำเนินการประมวลผลข้อมูล ซึ่งจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ